รีวิวไฟในแคมป์ทั้ง 4 สีใน map 99 คืนในป่า ไปดูกันเลยนะคะว่าจะมีสีอะไรบ้าง สีที่ 1 สีฟ้า เป็นไฟแห่งความมั่นคงทำให้ไฟคงอยู่ได้นานกว่าเดิม ทนต่อสภาพอากาศ โดยเฉพาะฝนตกหรือว่าหิมะตก ใครที่รำคาญเวลาไฟลดลงเวลาฝนตกนะคะ บอกเลยว่าสีนี้เนี่ยฉ่ำมากๆ สีที่ 2 สีเขียว ไฟแห่งมิติเอเลี่ยน ความสามารถก็คือจะการันตีแน่นอนว่าจะเกิดอีเวนต์เอเลี่ยนในคืนที่ 3 เหมาะสำหรับใครที่อยากได้ปืนเอเลี่ยนหรือว่าปืนไซบอร์กในฐานเอเลี่ยนยานแม่ บอกเลยว่าสีเนี้ยคือใช่ สีที่ 3 ไฟสีเขียวหม่น เป็นไฟแห่งการบุกรุกของกบค่ะ ความสามารถก็คือจะการันตีว่าจะเกิดอีเวนต์กบบุก หรือว่า Frog Invasion อย่างแน่นอน เหมาะสำหรับสายต่อสู้หรือว่าสายที่อยากจะได้ของพิเศษอย่างเช่น หอกพิษ หรือว่าเกราะพิษ ใครอยากเห็นกบน่ารักน่ารักใน map นะคะ ไฟสีนี้แหละเหมาะกับคุณเลย และไฟสีสุดท้ายค่ะ ไฟสีส้ม หรือว่าไฟแห่งฝนดาวตก ความสามารถนะคะ จะการันตีว่าจะเกิดอีเวนต์ฝนดาวตกอย่างแน่นอน ที่สามารถฟาร์มแร่ obsidian ได้ เหมาะสำหรับสาย craft ของแรงๆหรือว่าได้อาวุธพิเศษที่เอาไว้ต่อกรกับพวกลัทธิได้อย่างง่ายดายอยากได้ของแรงต้องไฟสีส้มเท่านั้นเลยค่ะ แต่ละสีของไฟนะคะ จะสุ่มระบบอีเวนท์ที่แบบเพิ่มความสนุกสุดๆให้นะคะ วิธีแลกไฟเหล่านี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ Halloween Shop สามารถเลือกซื้อไฟสีต่างๆได้เลย โดยใช้ candy แค่ 10 ลูกกวาดเท่านั้นค่ะ เริ่มเลยค่ะ